ตั้งแต่เกิดมามนุษย์ก็อาศัยพื้นดินเป็นที่อยู่อาศัย นอกจากจะใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้ว พื้นดินก็ยังเป็นแหล่งผลิตอาหารให้กับมนุษย์อีกไม่ใช่น้อย พืชส่วนใหญ่ที่เกิดก็จะอาศัยพื้นดินนี่แหละครับ พื้นดินที่ร่วนซุยก็จะเป็นที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ถั่วพูนี้พอได้รับความชื้นจากน้ำและดินที่อุดมสมบูรณ์ก็งอกขึ้นมา พร้อมที่จะเป็นต้นถั่วพู เจริญเติบโตออกฝัก พอถึงอายุขัยช่วงหนึ่ง ก็จะร่วงโรย แต่ง่าวของถั่วพูยังอยู่นะครับ นี่คือง่าวของถั่วพูที่ฝังดิน การดูแลหน้าดินอย่างถูกวิธีก็จะทำให้หน้าดินอุดมสมบูรณ์ และเมื่อเราปลูกพืชลงไป พืชที่เราปลูกก็จะเจริญเติบโตงอกงาม ให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ ย้อนกลับมาสู่เราอีกเช่นเคย ดินดี พืชก็ดี พืชดี เราก็มีแหล่งอาหารบริโภคอย่างอุดมสมบูรณ์จริงไหมครับ